สวัสดีครับ พบกับผมปอน online2easy นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง 5 อย่างที่เราควรจะทำเกี่ยวกับกล้อง EOS M50 นะครับ เพื่อให้ใช้ถ่ายวิดีโอแบบเจ๋งๆนะครับ อย่างแรกที่เราควรจะทำก็คือการตั้งค่า Display ครับ ค่าปกติมาจากโรงงานนะครับ จะเป็น Display ที่มีคำอธิบายนะครับ จริงๆ อันนี้ผมก็อยากใช้เอาออกเพราะว่าการทำงานแบบมาตรฐานเนี่ยมันจะรวดเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ
อย่างแรกเรามาดูวิธีการเปลี่ยนเมนูนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราเปิดเมนูขึ้นมาอย่างนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือเมนูแบบที่มีคำอธิบายของตัวกล้อง EOS M50 นะครับ ทีนี้ผมจะอยากให้ปรับเป็นเมนูแบบมาตรฐานครับ เพราะว่าเวลาการปรับเปลี่ยนตัว โหมดต่างๆ มันจะง่ายขึ้นนะครับ โอเค วิธีการนะครับก็ไปที่ตัวนี้ครับ การตั้งค่าระดับการแสดงผลนะครับ แล้วก็กดเซต1ครั้งครับ เขาก็จะบอกว่าการแสดงเมนูแบบมีคำแนะนำไหมโอเคนะครับ ผมก็กด1ครั้งแล้วก็บอกว่าให้เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ผมกดเซต1ครั้งครับ โอเค เรากลับไปที่เมนูนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นเมนูแบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเราเลื่อนไปเรื่อยๆ มันก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ เราไม่ต้องออกมาจากโหมด ที่เป็นขั้นหน้าต่างๆนะครับ
ครับ อย่างที่2ก็คือการเซตปุ่มนะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอเราจะกดปุ่มแดงๆตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในขณะที่ผมถ่ายเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยผมคลำหาปุ่มหยุดไม่เจอโอเคนะครับ ถ้าปุ่มถ่ายเนี่ยโอเคเราก็ยังแบบเอามือเล็งไว้ก่อนแล้วก็กดได้ แต่ว่าตอนที่เราถ่ายไปแล้วนะครับ เราก็จะแบบตาเราก็อยู่ที่มอนิเตอร์หรือว่าตาเราอาจจะอยู่ที่ viewfinder นะครับ เราก็อาจจะหาปุ่มกดไม่เจอ หลายครั้งผมก็กดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ไอเดียใหม่นะครับว่าเราสามารถเซตปุ่มตัวชัตเตอร์เนี่ยนะครับ ปุ่มใหญ่ๆอันนี้ให้เป็นปุ่มที่ใช้กดถ่าย แล้วก็กดหยุดวิดีโอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปเซตกันเลยครับ
อย่างที่2ก็คือเวลาเราปกติแล้วนะครับ เวลาเราใช้ปุ่มชัตเตอร์นะครับ เราจะใช้ได้เฉพาะถ่ายภาพใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเราอัดวิดีโอเราใช้ปุ่มนี้แทนใช่ไหมครับ ทีนี้ ปุ่มนี้มันค่อนข้างที่จะเรียบแล้วก็หายากนิดนึงนะครับสำหรับผม การเซตปุ่มชัตเตอร์ให้เป็นปุ่มที่ถ่ายวิดีโอได้เนี่ยมันจะ work มากนะครับ วิธีการเซตของเราก็คือนะครับ โอเคครับ โอเคเราก็กดที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับ เมนูรูปกล้องนะครับ หมายเลข8นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ไปที่หน้าที่ของปุ่มชัตเตอร์ตัวนี้นะครับ โอเคครับ กดเซต1ครั้งครับ โดยปกติแล้วจะไม่มีเมนูขึ้นนะครับ จะมีแค่นี้นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องปรับตัวนี้ให้เป็นโหมดวิดีโอก่อนนะครับ โอเคนะครับเรากลับมาที่เดิมนะครับ กดเมนู1ครั้ง แล้วก็กลับไปที่หน้าที่ของปุ่มชัตเตอร์นะครับ กด1ครั้งนะครับ ทีนี้จะมีเมนูมาแล้ว กดจนสุดนะครับ ตอนนี้คือไม่มีหน้าที่นะครับ เราจะแก้เป็นเริ่มหรือว่าหยุดบันทึกเคลื่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็กดเซต ตอนนี้จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากดครึ่งหนึ่ง ก็คือการวัดแสงนะครับ แล้วก็การโฟกัสแบบ servo นะครับ ทีนี้ถ้าเรากดจนสุดก็คือเริ่มหรือหยุดบันทึกนะครับ โอเค เรากลับไปดูเนาะ ทีนี้เรากลับมาดูกล้องของเราครับ อยู่ในโหมดวิดีโออยู่นะครับ แล้วก็ชัตเตอร์นะครับ กด สังเกตครับมีจุดแดงๆเกิดขึ้น ตอนนี้คือเขา บันทึกภาพวิดีโอแล้วนะครับ ทีนี้ผมกดอีกที่หยุดนะครับ เราใช้ปุ่มเล็กได้ไหม ลองกดนะครับ ก็ใช้ปุ่มเล็กได้นะครับ ตามปกตินะครับ กดอีกทีของปุ่มเล็ก ก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มถ่ายวิดีโอแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดถ่ายภาพแล้วครับ โอเค ผมลองเป็นโหมดถ่ายภาพธรรมดานะครับ ถ้าเราปรับเปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นปุ่มชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังถ่ายรูปได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะถ่ายไม่ได้นะครับ
ครับ อย่างที่ 3 ก็คือการเช็คระบบกันสั่นในกล้องนั่นเองนะครับ เราควรจะเซตยังไงนะครับ
อย่างที่ 3 ก็คือการเช็ค IS Mode นะครับ โดยปกติแล้วกล้องตัวนี้มีการสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์มาให้ในตัว body นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาตั้งค่ากันครับ ไปที่รูปกล้องสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่หมายเลข 5 นะครับ แล้วก็ไปที่ ตั้งค่า IS ครับ กดเซต1ครั้งครับ เรามาดู โดยปกติเขาจะเปิดไว้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ ทีนี้ถ้าบางคนรู้สึกว่าภาพมันหน่วงไม่ชอบอยากจะปิดก็ได้ไม่เป็นไรก็มาปิดตรงเมนูนี้นะครับ ทีนี้เข้าไปดูในโหมดของตัว Digital IS อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีแบบไม่ใช้งานใช้งานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราใช้งานนะครับ ภาพมันจะถูก crop นิดนึงนะครับ แล้วก็เหมาะกับการเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มประสิทธิภาพ ตัวภาพที่ได้จากกล้องนะครับ ก็จะ crop มากขึ้นนะครับ หมายถึงว่ามันเหมือนมันทำให้มันซูมใกล้มากขึ้น แล้วก็เหมาะกับการที่กล้องเคลื่อนไหวแบบรุนแรงมากขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้ลองไปปรับใช้ดูนะครับ
อย่างที่ 4 นะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัวปุ่มด้านหลังตัวนี้นะครับ มันสามารถเซตเป็นพวกถังขยะหรือว่าบวกลบชดเชยแสงนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยในการถ่ายวิดีโออ่ะเราไม่ได้ใช้ตัวปุ่มถังขยะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวปุ่มที่เป็นแฟลชนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าให้มันเป็นอย่างอื่นนะครับ แล้วเรามาดูว่าการใช้งานมันจะ work ไหมนะครับ
อันต่อไปก็คือการเซตค่าปุ่มพวกนี้นะครับ ผมจะตั้งแบบนี้นะครับ โอเค วิธีการตั้งนะครับ ก็คือไปตั้งที่ ตัวประแจนะครับตัวประแจแล้วก็หมายเลข 5 นะครับเขาเรียกว่าการตั้งค่าระบบส่วนตัวหรือว่า Custom Function นะครับ กดเซต1ทีครับ เราเลื่อนไปที่เมนูหมายเลข 5 นะครับ 3 4 5 นะครับ หรือว่าเราดูข้างล่างนี้ก็ได้ โอเค กดเซต1ครั้งครับ ตัวนี้มันเป็นปุ่มด้านหลังนะครับ มันก็จะมีคร่าวๆ อย่างเช่นถ้าเรากดตัวดอกจันตรงนี้มันคือการล็อกความจำแสงนะครับ หรือว่าถ้าตัวนี้เป็นซูมนะครับ แล้วก็ ถ้าตัว MFAF เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นตัว Manual Focus อยู่แล้วนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ปุ่มที่เราไม่ค่อยได้ใช้สำหรับการถ่ายวิดีโอนั่นก็คือการเปิดแฟลชนะครับไปเซตแฟลชให้มันเปิดหรือปิดในโหมดถ่ายรูปเนาะ แต่ว่าในโหมดวิดีโอเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเซตตัวนี้เป็น White Balance นะครับ โอเค ผมก็กดเซตนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ เลือกสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราก็หา White Balance หรือว่า WB ตัวนี้นะครับ ก็กดเซต1ครั้ง เพราะฉะนั้นปุ่มแฟลชตัวนี้มันก็จะกลายเป็น White Balance ไปแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือปุ่มถังขยะนะครับ ปุ่มถังขยะปกติแล้วเราจะใช้มันก็ต่อเมื่อเวลาเรากด play แล้วก็กดลบรูปนะครับ แต่ปกติในตอนใช้งานเราถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปเราจะไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็จะเซตตัวนี้ครับเอาไว้เป็นตัวปิดหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ ปกติแล้ว เวลาเราถ่ายรูปนะครับ หน้าจอมันจะดับเองอัตโนมัติ แต่ว่าเวลาในกรณีที่เราถ่ายวิดีโอนี่นะครับ เวลาเราเลิกถ่ายหรือหยุดชั่วคราวเวลาถ่ายนะครับ ตัวกล้องมันก็ยังมอนิเตอร์อยู่ ก็ยัง ดึงภาพแล้วก็ให้หน้าจอมันเปิดอยู่นะครับ บางทีเราต้องการประหยัดพลังงานนะครับ เราก็จะปิดมันไปนะครับ ผมจะเซตตัวถังขยะให้เป็นตัวปิดหน้าจอนะครับผมกดเซต1ครั้งครับ แล้วก็เลือกเป็น ปิดหน้าจอนะครับ เป็นรูปกล้องนอนหลับตัวนี้นะครับ เป็นตัวปิดหน้าจอเป็นตัวเหมือนตัวกล้องมัน sleep นะครับ กดเซต1ครั้งครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ตามนี้แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ multifunction ครับ ตัว multifunction คือเป็นปุ่มที่อยู่ด้านบนของกล้องนะครับ แบบนี้ก็คือตัวนี้นะครับ multifunction ตัวนี้ ปกติแล้วจะเป็นการปรับ ISO แต่ว่าโดยปกติแล้วเรา มักจะใช้ ISO ที่มันเป็น auto นะครับ โดยปกติผมจะใช้เป็น auto อยู่แล้วนะครับ ผมจะเซตมันให้กลายเป็นตัวชดเชยแสงครับ สาเหตุที่ผมปรับเป็นชดเชยแสงเพราะว่ามันจะถนัดกว่านะครับ ก็กดนะครับ วิธีการก็คือกดเซต1ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ชดเชยแสงเป็นรูปบวกลบนะครับ ก็กด1ครั้งนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้แล้วตัวชดเชยแสงล่ะเป็นอะไรนะครับ ผมจะปรับตัวบวกลบตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นตัว Picture Style นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็คือรูปแบบภาพนะครับ ผมกดเซต1ครั้ง โอเคนะครับ จะได้ประมาณแบบนี้ อันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่อยากให้ไปลองปรับดูนะครับว่าแบบไหนชอบแบบไหนไม่ชอบนะครับ เรามาทดลองใช้กันดีกว่านะครับ โอเค เมื่อกี้เราปรับปุ่มตัวถังขยะกลายเป็นปิดหน้าจอนะครับ เวลาเราปิดหน้าจอ สมมุติว่าเราถ้าเป็นโหมดวิดีโอมันจะ standby อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้ประหยัดพลังงานนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากให้ประหยัดพลังงานนะครับ ผมก็กดถังขยะ1ทีนะครับ มันก็จะปิดหน้าจอนะครับ ซึ่งตัว viewfinder ก็จะไม่ออกนะครับ แล้วก็ตัว display ด้านหลังก็จะไม่ออก วิธีจะให้มันออกนะครับ เราก็อาจจะแตะชัตเตอร์เบาๆนะครับ ทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาเป็นตามปกตินะครับ หรือว่านะครับผมปิดหน้าจอ แล้วก็สมมุติว่าถ้าตาเรามองไปที่ตัว viewfinder นะครับ ตัว viewfinder ก็จะติดเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดเอาตาออกมาตัว display มันก็จะติดเหมือนเดิม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วยประหยัดพลังงานได้นะครับ ทีนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่ ผมต้องการที่จะเปลี่ยนตัว white balance นะครับ ผมกดตัวแฟลชเลยครับ เห็นไหมครับ โอเค ผมก็สามารถที่จะเปลี่ยน white balance ได้เลย เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราปรับข้างบนนะครับ บวกลบ เมื่อกี้เราตั้งเป็นตัว Picture Style หรือว่ารูปแบบภาพนะครับ โดยปกติแล้วผมจะชอบใช้ตัว Picture Style ที่เป็น Custom นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่อง Picture Style ตอนปรับอีกทีนะครับ ทีนี้เราสามารถปรับให้โทนสีมันเปลี่ยนไปได้ ให้มันอุ่นได้ หรือว่าให้มันดูนุ่มนวลได้จากวิดีโอด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Picture Style ตัวที่ใช้กับกล้อง Canon ตัวนี้มันสามารถเอาไปใช้กับโหมดวิดีโอได้ด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือการปรับปุ่มด้านหลังนะครับ
สำหรับคนที่ใช้เลนส์มือหมุนนะครับ หรือว่าเลนส์ manual ในการถ่ายวิดีโอของกล้องตัวนี้ครับ เราก็ต้องไปเซตค่าอยู่ 2 อย่างนะครับสำหรับผมก็คืออันที่ 1 ก็คือให้กล้องมันสามารถลั่นชัตเตอร์โดยที่ไม่มีเลนส์นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
หลายคนนะครับก็ใช้เลนส์มือหมุนหรือว่าเลนส์ manual ในการถ่ายวิดีโอกับกล้อง EOS M50 นะครับเวลาเราใช้เลนส์มือหมุนนะครับ หรือว่าเลนส์ manual focus นะครับ เราจะต้องเซตอยู่ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือโอเคครับ เราจะต้องไปที่นะครับประแจเหมือนเดิมนะครับ เบอร์ 5 แล้วก็การตั้งค่าระบบส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปครับเราจะต้องไปที่เมนูหมายเลข 2 ครับ ก็คือ ลั่นชัตเตอร์โดยที่มันไม่มีเลนส์อยู่นะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เลนส์ manual ลงไปนะครับ มันจะไม่สามารถ contact กับเลนส์ได้ แล้วมันจะไม่รู้ว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีเลนส์อยู่นะครับ โอเค ผมก็จะตั้งเป็นเปิดนะครับ default มันอาจจะเป็นปิดอยู่นะครับ โอเค ทีนี้อันนี้ข้อที่ 1 ไปแล้วนะครับ ลั่นชัตเตอร์โดยไม่มีเลนส์นะครับ
อันต่อมาก็คือเราควรจะให้กล้องนะครับ มันแสดงเน้นจุดสีโฟกัส ก็คือเวลาเราโฟกัสตรงไหนเนี่ยมันจะมีสีเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ชอบมากนะครับสำหรับการใช้ manual focus ครับ
ไปที่ รูปกล้องนะครับ หมายเลข 5 นะครับ ชื่อว่าตั้งค่าการเน้นสีจุดโฟกัสนะครับ โอเคครับ คลิกเซตเข้าไป 1 ครั้งครับ แล้วก็การเน้นสีผมสั่งเปิดนะครับ แล้วก็โดยปกติแล้วผมจะเน้นให้มันสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สีก็เป็นสีแดงนะครับ โอเค แล้วก็กด เมนูอีกครั้งหนึ่งก็ออกมา ก็จะมีเครื่องหมายดอกจันหมายความว่าตอนนี้เราไปมีการ ไปเปลี่ยนค่ามานะ มีการเซตค่าแล้วนะครับ
เวลาที่เราเซตแบบนี้ครบแล้วนี่ครับ เวลาใช้งานอาจจะต้องมีการฝึกฝนนิดหน่อยนะครับ แต่รับรองได้ว่ามัน work ขึ้นแน่ๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ